สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ โคตรทีเด็ดของผมโฟนตรงในคืนนี้ครับ จะเป็นเกมคู่ไหน ไปดูเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลนะครับ ง่ายๆนะครับ ทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่ได้เลยครับ ก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ เอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับโคตรทีเด็ดของผมในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างน็อตเคาน์ตี้ไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกคอนเฟอเรนซ์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างเกตเฮดทีมรองบ๊วยของตารางครับสำหรับทีมอย่างน็อตเคาน์ตี้นะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ9 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการ พวกเขาไม่แพ้กับใครเลย แม้แต่เกมเดียว ชนะคู่แข่งไป 6 นัด และก็เสมอไป 3 ฟอร์มกำลังดีนะครับที่สำคัญครับสถิติในการเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เหมือนกัน 11 เกมหลังสุดทุกรายการ แพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ วันนี้พวกเขานะครับต้องการ 3 แต้มเพื่อจะยึดจ่าฝูงต่ออีก 1 สัปดาห์ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเกตเฮดผลงานช่วงหลังนี้กำลังเน่าเลยครับ 9 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและสถิติในการออกไปเยือนของพวกเขาก็ถือว่าย่ำแย่ 6 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลย ดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างน็อตเคาน์ตี้ไปได้เลยครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเก็บ 3 แต้มได้ และก็จะเป็นการชนะมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์น็อตเคาน์ตี้ไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับใครอยากได้โครงการ 3 โครงการ 4 หรือตัว VIP แบบเน้นๆนะครับก็สงวนสิทธิ์ให้กับสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอยากเข้ากลุ่มง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมฝนตุงลาไปก่อน สวัสดีครับ